คันนี้มีปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็เป็นรถไมล์น้อยวิ่งไปแค่ เก้าหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบห้า กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นเบาะหนังดำนะคะ นี่พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ กระจกค่ะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย หน้าจอของเขาค่ะ จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ แอร์ของเขาค่ะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับ temperature ได้ แรงลมได้หมดเลย ปรับโหมดของแอร์ได้หมดเลยนะจ๊ะ มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่นะคะ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ เรามีร้านครัวซองนะคะ ไว้เช็คอินนะ ร้านน่ารักน่ารักแวะมาถ่ายรูปกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยพาดูรถนะคะ ที่โซนกระบะกันนะคะ ก็จะมีรถเข้าใหม่นะคะ อีกหนึ่งคันคันนี้เลยนะคะ เป็น Mitsubishi Triton จี แอล เอส Plus นะคะ เป็นรถสี่ประตูยกสูงนะคะ คันนี้เป็นรถเครื่อง สองพันสี่ร้อย แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ วิ่งน้อย ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะจ๊ะ นี่เป็นรถสีดำนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ล้อของเขาเป็นล้อเดิมศูนย์มิซูเลยนะคะ แล้วก็ยาง Bridgestone นะคะ ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ ในส่วนของ กระจกค่ะ เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ มือจับของเขาค่ะ ก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ ที่ประตูนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังค่ะ สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็จะมีกล้องหลังมาให้นะคะ หนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะคะ ด้านหลังเขาสวยนะทุกคน นี่นะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ อาจจะมีแบบว่า ดอกมงดอกไม้นะคะ ติดอยู่บ้างไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะคะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของกระบะท้ายนะ นี่เลยจ้า โอเคนะคะ กาบบันไดนะคะ แข็งแรงนะคะ พร้อมใช้งาน โอเคนะคะ สำหรับภายในนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังดำนะคะ นี่ มีเบาะลายฉลุตรงนี้ด้วยนะ นั่งกระชับสบายนะคะ เป็นเบาะแบบใหม่ๆเลยทุกคนนะคะ ลายเดียวกันนะคะ ชุดเดียวกันเลยนะคะ บนเพดานนะคะ มี เพดานที่สะอาดสะอ้านอยู่นะ นี่จ้ะ แล้วก็มีไฟกลางเก๋งให้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ นี่คันนี้นะ เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้นะคะ โอเคนะคะ คันนี้มีปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็เป็นรถไมล์น้อยวิ่งไปแค่ เก้าหมื่นสองพั พันแปดร้อยแปดสิบห้า กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะ ปีใหม่อยู่เลยนะคะ นี่พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับนะคะโหมดต่างๆได้นะคะ ควบคุมหน้าจอได้เลยนะคะ นี่ปรับขึ้นลงแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มี speaker รับสายวางสายนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังสวยๆแบบนี้ เท่มาก ดีไซน์พร้อมลุยจริงๆนะคะคันนี้ หน้าจอของเขาค่ะ จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ ปุ่ม home นะคะ แล้วก็สามารถเสียบแผ่น ซี ดี ได้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครยังมีแผ่น ซี ดี อยู่นะ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ แอร์ของเขาค่ะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับ temperature ได้ แรงลมได้หมดเลย ปรับโหมดของแอร์ได้หมดเลยนะจ๊ะ กดปุ่มแอร์นะคะ auto ตรงนี้ได้เลยนะคะ ช่องแอร์ก็จะเป็นแนวตั้งนะคะ ซ้ายและขวาตรงนี้นะคะ ที่ตรงกลางคอนโซลนะคะ นี่ถัดลงมาก็จะเป็นนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ให้หนึ่งช่องตรงนี้นะคะ เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะใส่ของใส่เหรียญได้นะคะ ดีไซน์สวยๆนะ มีที่วางแก้วให้ถึงสองแก้วเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ที่พักแขนของเขานะ ก็เปิดมาปุ๊บก็จะเจอถาดตื้นก่อนนะคะ ด้านในก็จะมีแบบว่ากล่องใส่ของลึกลงไปนะคะ นี่ คันนี้นะคะก็จะมีแบบว่า เป็นในส่วนของหน้าเล่มนะคะ ลายต่างๆ เราเตรียมไว้ให้แล้วสำหรับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆเพียง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ภาษีพรบต่อให้ค่ะ ม่านบังแดดด้านบนนะคะ ก็จะมีกระจกในตัวด้วยนะคะ มีให้ถึงสองอ่ะ มีให้ฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งคนขับไม่มีแปลกจัง โอเคนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ เปิดใช้งานได้ซ้ายและขวานะคะ มีเก๊ะใส่แว่นให้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากออกรถนะคะ จะบอกว่าดูคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ปอยด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทั่วไทยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะจ๊ะ คันนี้นะคะ เป็น Triton จี แอล เอส Plus นะคะ สี่ประตู สองจุดสี่ นะคะ เกียร์ธรรมดาอีกหนึ่งคันนะคะ นี้ไมล์น้อยมากๆนะคะ วิ่งไปแค่ เก้าหมื่น โลนะคะ ผ่อนสบายๆที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คันนี้จบสดได้ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่คัดมาให้ฉ่ำๆอย่างที่เห็นเลยนะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ